สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่าโรคของคนทำงานเลยคุณหมอ อันนี้คือทำไมถึงได้ชื่อนี้หรือว่าเปรียบเปรยเป็นชื่อนี้
จริงเนื่องจากว่าเวลาพูดคำว่าออฟฟิศซินโดรมมันก็อาจจะเนื่องจากคนที่นั่งทำงานหน้าคอมอ่ะมันส่วนใหญ่นั่งหน้าคอมนั่งนานไหมส่วนใหญ่คนไข้ที่มาเนี่ยมันก็จะมาด้วยอาการปวดบ่าคอที่เจอเยอะนะครับบ่าคอตึงขึ้นหัวขึ้นขมับ
ค่ะ
บางทีก็ร้าวไปเหมือนอาการคล้ายๆไมเกรนนะครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่ายิ่งถ้าเกิด work from home นะครับทำงานที่บ้านปกติที่บ้านเรามีโต๊ะคอมพิวเตอร์ถูกต้องกันไหมครับ
ไม่ค่ะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ใช้โต๊ะอะไรครับ
โต๊ะกินข้าวเล็กๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ชอบเอาขึ้นมาไว้บนเตียงนอน
พวกนี้การที่อยู่ค้างท่าใดท่าหนึ่งนานๆทำให้กล้ามเนื้อมันหดเกร็ง เมื่อหดเกร็งเลือดไหลเวียนไปตรงบริเวณนั้นไม่ได้ก็จะปวด
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องทำงานนานๆเนี่ยดีที่สุดควรจะเป็น PC นะครับ เพราะสังเกตไหมครับว่า PC เนี่ยมันจะมีจอกับคีย์บอร์ดแยกจากกัน
ค่ะคุณหมอ
ถูกไหมครับ ถ้าที่ทำงานไหนมีลิ้นชักก็เอาคีย์บอร์ดไปวางที่ลิ้นชัก
จะอยู่ระดับนี้
แขนมันจะอยู่ต่ำหน่อยถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าท่อนแขนอยู่ระดับเอวอันนี้ปกติแต่ถ้าท่อนแขนอยู่ตรงระดับอกเป็นยังไงครับ
ค่ะ บางทีวางกับโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นไหมคะ
ใช่ ยกตัวอย่างลองดูนะครับ
จอระดับสายตา นี่ค่ะ
ถ้าจอเราอยู่ระดับสายตานะ
ประมาณนี้นะคะ
ก็คือมอนิเตอร์จะอยู่ตรงระดับตานะครับ ข้างบนแขนท่อนแขนก็พยายามให้มันอยู่ต่ำที่สุด
ค่ะ แสดงว่าเก้าอี้ก็ต้องปรับขึ้นนะคะ
เราก็ต้องปรับเก้าอี้ให้สูงขึ้น
ค่ะคุณหมอนี่
ถูกต้องครับ คืองบประมาณที่ต่ำที่สุดก็คือเปลี่ยนเก้าอี้นะทำเก้าอี้ให้ปรับสูงต่ำได้แล้วก็มีที่เท้าแขน
ค่ะคุณหมอ นี่เวลาพักนะจะ
นะ ลองดูสิครับ ลองดูนิดนึงว่าได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวขอสาธิตนะคะ สาธิตให้คุณผู้ชมดูนี่ค่ะ
นะครับ ถูกต้องนะครับ
ประมาณนี้ก็ได้นะคะ
ได้ครับ แล้วหลังเนี่ยควรจะชิดสักนิดนึง
นี่ นั่งชิดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ขาควรจะวางราบกับพื้นไม่ไขว่ห้างนะครับ
สบาย ค่ะ
ไม่ไขว่ห้างนะ โอเคนะค่รับ
นี ประมาณนี้นะคะ
ถ้าหลังพิงได้อีกนิดนึงจะดี โดยทั่วไปเนี่ย
อ๋อ ขยับมาได้ นะคะ
นะครับ หรือเลื่อนเก้าอี้เข้าในอีกนิดนึงได้ไหมครับเลื่อนเก้าอี้เข้าในอย่างนี้ดีกว่านะสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมครับ
ค่ะคุณหมอ สบาย สบายค่ะ
นะจะทำงาน
แล้วก็ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวพักแขนเวลาแบบเราอยากนั่งพักหรือว่าอยากรีแลกซ์นะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ นี้หลายคนก็บอกว่าสายตาไม่ดีต้องยื่นหน้าไป
ใช่ อะไรนะอะไรอย่างงี้
ก็ต้องไปตรวจสายตาด้วยนะ อีกอันนึงถ้าเป็นไปได้ลงทุนอีกนิดนึงซื้อเก้าอี้ที่มันมีพนักสูง
ค่ะ ค่ะคุณหมอ สูงขึ้นมา
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะคุณหมอ
ถ้าสมมุติเวลาเราเมื่อย เราจะได้พิงหัวได้
อ๋อ
นะเอาหัวดัน
พักนิดนึงพักนิดนึงค่ะ
พักนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่เรา โน้มตัวไปข้างหน้านานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงนี้ตึงหมด
ค่ะ
เราก็ควรจะดึงมันกลับมาคือผมบอกได้เลยว่าท่าที่ผมสอนไปเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก
ค่ะ
เพราะ คงไม่มีใครสามารถนั่งตรงนิ่งหน้ามองตรงตลอดเวลา
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ขอให้ได้มีการขยับบ่อยๆ
อืม
คือเราไม่ใช่ว่านั่งอย่างเงี้ย3ชั่วโมงนั่งอย่างเงี้ย3ชั่วโมง คือ สักชั่วโมงหนึ่งเราควรจะลุกนิดหนึ่งบีดบริหาร
ค่ะ อืม
ที่โต๊ะตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปเดินไกลนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้านายจะว่านะครับ
<chuckles>
นะ แล้วก็อาจจะนั่งเก้าอี้ แล้วก็มีการยืดเหยียดที่ขาสักเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอย่างงี้ขึ้นมาได้ขออนุญาต
เขาเรียกว่าท่าเลข4 นะ
ค่ะ
เป็นเลข4นะครับแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวลงมา
เลขสี่
รู้สึกตึงไหมครับ
อาตึงค่ะคุณหมอตึงค่ะ
นะ มันจะรู้สึกตึงที่สะโพกที่ต้นขา
ค่ะ
มันก็จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อโดยที่เราไม่ต้องลุกจากที่นั่ง
ค่ะ
นะครับ เราก็แค่เปลี่ยน
สลับข้างใช่ไหมคะ
ข้างนะครับ
อา
ยืด เนี่ยมันจะได้ทั้งหลังทั้งสะโพกทั้งกล้ามเนื้อโคนขานะครับ
ค่ะ
จะทำให้เราไม่เมื่อย โรคนี้เกิดจากการที่ทำอะไรซ้ำๆนานๆ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เราก็พยายามอย่าซ้ำๆอย่านานๆ นั่นเองก็คือพยายามลุกเปลี่ยนท่าบ้าง
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าบางคนที่เขาจำเป็นต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆหรือบางทีเขายังไม่ชิน
ครับ
มันมีโอกาสที่จะต่อเติมเป็นโรคอย่างอื่นได้ไหมคะคุณหมอ
ที่พบก็คือหมอนรองกระดูก
อื
นะครับ เราคงเคยได้ยินนะ
ม
ไม่ว่าจะยกของหนักหรือไม่ว่าจะนั่งทำงานออฟฟิศเนี่ย บางทีกระดูกคอกระดูกหลังเนี่ยมันมีหมอนรองมันปลิ้นไปทับเส้นประสาท พวกนี้จะมาด้วยอาการชา
ค่ะ
ปวดนะครับเหมือนมีไฟช็อตวิ่งลงแขน
อืม ค่ะคุณหมอ
นะครับ วิธี test ง่ายๆ ผมจะลองให้ดูนะครับ ลองหันตามผมนะครับ หันหน้าทางขวา
ค่ะ ทางขวา
แล้วค่อยๆแหงนหน้าขึ้น ถ้าบางคนถ้ามีปัญหาหมอนรองพวกนี้เขาจะแหงนแล้วปุ๊บแป๊บร้าวลงแขนละ
อ๋อ ก็คือจะมีอาการทันทีเลย
ใช่ครับไปหันซ้ายแหงนหน้าขึ้น นะถ้าไม่มีอาการร้าวลงแขนไม่มีชาลงแขน นั่นก็เบื้องต้นยังไม่กดทับเส้นประสาท
ค่ะ
นะครับ แต่หลายคนเคยเป็นพังผืดเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าพังผืดข้อมือไปทับเส้นหรือเป็นนิ้วล็อกก็ตามเนี่ยก็เกิดจากการใช้งานข้อมือเยอะๆ
เคยค่ะคุณหมอ นี่ไงบางที
แล้วไม่ได้ยืดเหยียด
บางทีใช้เมาส์
นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมาด้วยชามือ โดยเฉพาะตอนนอนตื่นนอนจะชามือเยอะเลย
ค่ะ
นอนไม่หลับเลยบางคนชามากเย็นไปหมด
ค่ะ
ต้องสะบัดสะบัดสะบัด ถ้าสะบัดแล้วดีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นพังผืด
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ที่ข้อมือใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเกิดจากการเราใช้คอมเนี่ยนะครับ
ค่ะ มือก็จะอย่างงี้นะคะคุณหมอ
บางทีเราใช้คอมเราจะกระดกขึ้นอย่างเงี้ย
อา
กระดกอยู่ในท่านี้นานๆเนี่ย
ค้างเหมือนมือค้าง
หรือแม่บ้านนะ แม่บ้านก็ซักผ้านะทำกับข้าวใช้ข้อมือเยอะๆกำแน่นๆนานๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกนี้ก็เกิดพังผืดรัดเส้นประสาทได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะดีที่สุดก็คือออกกำลังกายแหละครับกำแบกำแบแช่น้ำอุ่นช่วยได้หมด
ค่ะ
บ่าคอที่ตึงก็ใช้ความร้อนช่วยได้
ประคบร้อนอย่างเงี้ยคุณหมอคะ
ใช่ประคบร้อนประมาณ 20 นาที
อื ม
20-30 นาที
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยยืดเหยียด นะเราก็ค่อยยืดเหยียดเบาๆนะครับ
คือจริงๆทำที่โต๊ะทำงานได้นะคุณผู้ชม หรือว่าอาชีพอื่นๆ
ใช่
ถ้าเรามีช่วงเวลาหลังจากพักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถผ่อนคลายได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมฝากท่าหนึ่งแล้วกันท่าหลักเลย
ค่ะคุณหมอ
คนส่วนใหญ่เราจะเน้นไปด้านหน้าใช่ไหม
ค่ะ
นะทั้งแขนก็งุ้มไปข้างหน้า
อา
คอก็ยื่นไปข้างหน้า เราพยายามดึงตัวเรากลับ
ค่ะ
แล้วเอาแขน มาประสานกันที่ท้ายทอย เอามือประสานที่ท้ายทอย
ค่ะ
นะ เอาหัวดันมาที่มือ
ดันเหมือนดันใช่อ๋อไม่แหงน
ไม่แหงนนะครับ โดยไม่แหงนแล้วก็แบะศอกออก
ไม่ต้องแหงนนะคะ
ไม่ต้องแหงนหน้าครับ
ตึงตรงนี้ค่ะคุณหมอ
นะ จะร้อนๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จะร้อนๆด้วย
เวลาปล่อยแล้วรู้สึกคลาย
ใช่ครับ อันนี้คือการที่ทำให้ปรับสรีระเรานะครับ เพราะเรา
ค่ะ
มาแต่ข้างหน้า เราต้องคอยแบะบ้างนะ แบะไปข้างหลังบ้าง พวกนี้
บุคลิกสำคัญนะคะนี่
ใช่ครับ ถูกต้อง อย่าไหล่ห่อนะ
ค่ะสุดท้ายเนี่ยฝากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยที่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจบางทียังรักษาผิดวิธีหรือสำหรับใครที่คิดว่าเอ๊ะโรคนี้มันหายไหมฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะคุณหมอ
คือผมอยากจะบอกว่าถ้า ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยที่คนส่วนใหญ่จะรักษากันเนี่ย คนก็จะไปฝังเข็มฉีดยากินยา
ค่ะ
นะ แล้วก็อาจจะไปนวดนะ นวดเจอเยอะมากนะครับ
อืม
ถามว่ามันหายไหมมันหายสักประเดี๋ยวเดียว
ค่ะ
กลับมานั่งทำงานนานๆเครียดอดนอนเป็นอีกแล้ว
เป็นอีก อื ม
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเราว่าเรามีปัญหาตอนไหน
ค่ะ
เรามีปัญหาเพราะเรานอนน้อยเปล่า เรามีปัญหาเพราะเรานั่งไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
เรามีปัญหาเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายยืดเหยียดหรือเปล่าแก้ที่สาเหตุ
อืม ค่ะ
แล้วท่านจะพบกับแบบโลกใหม่เลยนะว่าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเรานั่งทำงานทำไมเราไม่ปวด
ค่ะ
ก็เราต้องแก้ที่สาเหตุนะครับ คุณหมอไม่ว่าจะนักกายภาพบำบัดหรือ แพทย์แผนไทยหรือหมอนวดต่างๆเนี่ยช่วยเราได้แต่เป็นชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
ดีที่สุดเราต้องช่วยตัวเองต้องรู้จักตัวเองว่าเรามีปัญหาตอนทำอะไร
อืม ค่ะ
นะท่าไหนที่ทำไม่ถูกต้องนั่งยังไงไม่ถูกต้องหรือผิด คือเราต้องประเมินตัวเองให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้แก้ที่สาเหตุมันก็จะได้ทำให้หายได้ถาวรนะครับ
ค่ะคุณหมอ ค่ะนี่สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมเรื่องสุขภาพผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอธีรวีมากๆนะคะที่มาให้ความรู้สำหรับคนที่ทำงานหนักๆหรือว่าวัยทำงานในช่วงนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ